เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน map World Defender นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมา re-rank ให้กับน้องเมกานะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมตัดจาก stream นะครับก็น้องเนี่ยจ้างเรา re-rank นะครับซึ่งผมรับ re-rank อยู่เนี่ยรอบละ 1 บาทนะทุกคนก็น้องเขารี 400 รอบ แล้วผมก็แถมเป็น 500 รอบนะฮะการ re-rank เนี่ยน้องเขาจะหาเจ้า Eternal Glory นะครับหรือว่า EG นะฮะ 0.2% นะครับมาดูกันว่า 500 รอบจะออกกี่ครั้งนะครับผมแล้วก็การ re-rank เนี่ยจะออกอะไรบ้างก็สำหรับใครที่เล่นแบบนี้เนี่ยผมก็ขายเกมขาย coin แล้วก็ tower ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับก็จะทิ้งลิงก์สำหรับการซื้อขายไว้ให้นะครับ Never Nun Shop นั่นเองนะโอเคครับผมไปดูคลิปกันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเลยน้องก็บอกว่าจะเอาเดียโบนะครับเดี๋ยวเราหาก่อน เดียโบตัวแรก จะได้อะไร เดียโบ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการ re-rank เนี่ย500เหรียญเนี่ยนะฮะจะออกอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวที่1นะครับตัวที่1นี่ก็100ครั้งจะออกอะไรนะครับจัดเลย มาเริ่มกันเลยนะฮะ re-rank รอบแรก ไม่ใช่ว่ากดไปนี่ออกเลยนะ EG ตัวนี้เอา EG นะครับ เหมือนจะใช้เอา EG หมดทุกตัวเลย ตัวนี้100ครั้งจะออกไหมมาดูกันนะครับ Finisher มาแล้ว ค่อยๆกดนะใจเย็น100ครั้ง ต้องมาเลยฮะน้องบอก ผ่านไป20แล้วยังเงียบอยู่นะฮะยังเงียบอยู่ โอโกลเด้นมาเลยฮะ 0.8% มาแล้วฮะแต่ว่าเราไม่เอาเอา EG นะฮะ ออก 0.8 มารอบนึง เหลืออีก14รอบ น้องบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย น้องเมกานะครับเกลือไป1ตัวแล้วนะครับยอด100เดียโบเสร็จแล้วต่อด้วยคิงนะครับ คิงริปเปอร์จะมาตัวนี้หรือเปล่าน้องนะฮะแล้วนี่เป็นตัวที่2นะฮะ ยอดอีก100นะฮะ ตัวที่2จะออกไหม น้องเศร้าไปเลยฮะตอนนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งเศร้า5ตัวนี้ก็ต้องมีบ้างสักตัวที่ออกนะพี่คิดว่า ไปลุยกันต่อเลยนะครับ ตัวที่2เป็น King Reaper นะฮะหา EG เหมือนเดิม ออกทุกอย่างยกเว้น EG เออจริง โกลเด้นมาทำไมไม่รู้บ่อยมากนะครับ โอ้ยมาแล้วนี่น้องพี่บอกแล้วว่า มันต้องมาครับผมมาเลยฮะทุกคนนะ EG ตัวแรกของน้องเขานะครับแถมเหลือด้วยเอาอันที่เหลือนี้ไปเรียนตัวเก่าไหม มาแล้ว <laughs> เย้ น้องจะได้คุ้มหน่อยครับเอาเลยฮะผม ยอด500จะออกกี่ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวแรกมาแล้วนะ ตัวแรกนี่ประมาณ103 128เหรียญนะฮะ128เหรียญ ออกมา1ตัวนะครับเดี๋ยวเราเอายอดเหลือเนี่ยเอาไปรีตัวเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่ายอดเหลือ70นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ไปลุยกันต่อเลยครับ มาเลยครับ EG ยินดีด้วยฮะตัวแรกออกแล้ว ตัวนี้ อีก2รอบสุดท้ายฮะ1รอบฮะ โอ้โหตัวนี้เกลือครับตัวนี้เกลือ ตัวนี้ยังไม่ได้ครับตัวนี้นี่สุ่มไป ประมาณ100กี่รอบนะ170กว่ารอบใช่ไหม ไม่ออกนะฮะ โอเคตัวที่3กันเลยนะครับ King Reaper แล้วก็การอะไรนะ กาแล็กติกนะครับ ตัวนี้ตัวที่3นี่น้องเขารีเรานะครับ ยอดอีก100นะฮะโกลเด้นด้วยตัวนี้ มาถึงแรงดีเลยนะครับ แรงนี้ดีแรงนี้ 0.8 แต่ว่าเราจะเอารีเอา EG ครับ เริ่มกันเลยนะครับตัวที่3ผมไม่ใช่ว่ากดแรกได้ EG นะน้องมีเฮครับ โอ้โหรอบนี้ไม่ออกฮะ3ตัวออกไป ตัวหนึ่งแล้วนะครับออกไปตัวเดียวตอนนี้ มันยากจริงครับมันยาก 0.2 นะครับต่อไปเป็นสไปค์ก่อนเนาะสไปค์นะครับสไปค์ สไปใช้ฟอนต์อยู่นะตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยว อีออกหน่อยดิ น้องบอกเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วนะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตัวนี้ต้องมาเลยฮะตัวนี้ได้เห็นบอกว่าถ้าออก EG นี่คือ damage เยอะมากนะครับ เป็นล้านเลยครับ full buff เดี๋ยวต้องมาครับ damage full เฮ้ย มาดิโอ้โหวอลลอดมา วอลลอดไม่เอาเอาสีชมพูครับ ให้มันเป็นสีชมพู อย่างนี้รัวๆเลยใช่ไหม <laughs> รัวๆก็เจ๊งดิน้อง มาครับผมตัวที่สองนะฮะสุดจานเอ้ยน้อง สองตัวแล้วไม่แย่นะเว้ยนะฮะ สองตัวเลยฮะ เกือบเลยป้ายครับเมื่อกี้เห็นบอกว่ารัวเลยนะครับรั่วดิ โอ้โหนะฮะ เหลือยอดอยู่ที่120กว่าๆนะครับ แต่มา2ตัวเลยครับผม 0.2 2ตัว ไม่เกลือครับ2ตัวนี้ถือไม่เกลือนะ ออกไป2ตัวเลยครับเหลือตัวสุดท้ายครับ5ตัวออกไป2ตัวก็ถือว่ายังครึ่งๆอยู่ครับถ้าออก3นี่คือดวงดีครับถ้าออก2ก็ถือว่าดีอยู่ ออก1คือแย่เลยฮะ ตัวสุดท้ายเป็นตัวไหนนะน้องตัวที่ให้มาล่าสุดเลย ตัวนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้ได้ฟอนต์มา น้องเขาลีนะครับ ยอด100สุดท้าย ตัวนี้ขอออกเลยนะ EG เลยนะ ไม่ได้ครับผม ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการ re-rank ของเกมนี้นะฮะ ซึ่ง rank EG เนี่ยมันออกยากจริงฮะ คิดสภาพดูเอาว่า 0.2% ออกยากแค่ไหนครับ นี่นะฮะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ re-rank ของเกม World Defender นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ขอบคุณน้องเมกาด้วยนะครับที่ใช้บริการ re-rank ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะที่มาใช้บริการซื้อ tower หรือว่าซื้อเพชรอะไรต่างๆนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้